เฮ้ยทุกคนวันนี้ก็มีข้าวผัดไข่นะทุกคนดูดี โคตรเยอะครับทุกคนอันนี้ผัดเองนะทุกคนแล้วก็มีตีนไก่กับเลือดด้วยนั่นเองนะครับดูตีนดิ นี่น่ากินไหมล่ะมามาลองกินกันดูครับทุกคนกำลังร้อนๆนะทุกคน อันนี้เป็นมื้อเช้านะทุกคนผัดเอง อืม อร่อย อืม อร่อยมาก เรากินตีนไก่โชว์ทุกคนหน่อย อืม ชอบกินมากตีนอ่ะ ใช่ป่ะ โอ้โห โคตรอร่อย มันร้อนนะทุกคนต้องเป่าด้วย เนื้อปากพองเนี่ย อืม อืม เหลือแต่กระดูก อร่อย ถ้าผมกินหมดนี่นะ บอกเลยว่า น่าจะอ้วนตายฮะ มันติดตรงกระดูกมันนะทุกคนถ้าไม่มีกระดูกนะ อร่อยวันนี้ กระดูกมันเยอะไปหน่อย โอ้อร่อยมากตีนไก่อะ ยุยๆนะหืม แทบจะดูดได้เลยอ่ะ เลือด อันนี้ผมทำแบบไม่เค็มมากนะทุกคน อืม อร่อยแท้ว่ะ อืม เติมอิ่มอ่ะ ผมก็มีน้ำซุปด้วยเนาะ เอามาตีนไก่แล้วแหละ เห็นไหม อื้อหือ ไป แซ่บอีหลี มีไข่กับข้าวแล้วก็เครื่องปรุงนะทุกคนทำได้ละ คือง่ายๆ เอาไปมาแค่นี้แล้วกันนะทุกคนนะ ใครแบบว่าอยากให้ผมกินแล้วก็ คอมเมนต์มาได้